ในขณะที่สายตาทั้งโลกกำลังจับจ้องไปที่เสียงระเบิดในยุโรป เสียงปืน เสียงโดรน เสียงความตายที่ดังไม่หยุด แต่คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา มันกลับเงียบเกินไป เงียบแบบที่ไม่ควรจะเงียบ และความเงียบแบบนี้แหละครับ ที่น่ากลัวกว่าเสียงระเบิดหลายเท่า เพราะความเงียบของมหาอำนาจ ไม่เคยหมายถึงการถอย แต่มันคือการวางหมาก เมื่อรัสเซียไม่ได้ขนรถถัง ไม่ได้ตั้งฐานทัพ ไม่ได้ชูธงใด ๆ ในภูมิภาคนี้ หลายคนอาจคิดว่า เขาไม่สนใจเอเชียแล้ว แต่ความจริงอาจตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง คำถามที่อันตรายที่สุดในเวลานี้ ไม่ใช่ รัสเซียจะมายิงใคร แต่คือ รัสเซียกำลัง ย้ายอะไร และย้ายมาที่ไหนทำไมเพื่อนรักอย่าง campuchia ถึงถูกเมิน แต่ประเทศไทยกลับกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่เงียบที่สุด แต่ร้อนแรงที่สุดในสายตาหมีขาว นี่ไม่ใช่เรื่องของมิตรภาพ ไม่ใช่เรื่องของการทูต แต่มันคือเกมเอาชีวิตรอดของประเทศหนึ่ง และประเทศไทยกำลังถูกดึงเข้าไปอยู่กลางกระดาน โดยที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ถ้าเรายังมองโลกด้วยแว่นตาใบเดิม เราอาจคิดว่า สงครามคือรถถัง ปืนใหญ่ และกองทัพ แต่ในโลกปี 2568 ความจริงมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง สงครามยุคใหม่ไม่ได้เริ่มจากการยิงนัดแรก แต่มันเริ่มจากการตัดเส้นเลือดทางเศรษฐกิจ ใครควบคุมกระแสเงินสดได้ คนนั้นคือผู้ชนะ โดยไม่ต้องลั่นไกแม้แต่นัดเดียว คว่ำบาตรทางการเงิน วันนี้รุนแรงกว่าการทิ้งระเบิดเมื่อ 10 ปีก่อนหลายเท่า เพราะมันฆ่าได้ทั้งระบบ ไม่ใช่แค่ชีวิตในสนามรบ รัสเซียคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุด เมื่อประตูยุโรปถูกปิดทีละบาน ระบบธนาคารถูกตัดออกจากกลไกโลก เงินสำรองถูกแช่แข็ง ทรัพย์สินถูกยึด รัสเซียไม่ได้แพ้ในสนามรบ แต่กำลังจะขาดอากาศหายใจทางเศรษฐกิจ เหมือนคนที่ยังยืนอยู่ได้ แต่ปอดกำลังจะพัง และในวินาทีแบบนี้ สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ศัตรู แต่คือเวลา เพราะถ้าไม่หาท่อหายใจใหม่ให้ทัน ประเทศทั้งประเทศอาจทรุดลง โดยไม่ต้องมีใครยิงใส่เลย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกระสุนถึงไม่สำคัญเท่ากระแสเงินสดอีกต่อไป รถถังเอาไปซื้ออาหารไม่ได้ ปืนเอาไปแลกพลังงานไม่ได้ แต่เงินสด ระบบการชำระเงิน โลจิสติกส์ และเส้นทางการค้า คืออาวุธที่แท้จริงของโลกยุคนี้ ใครยังคิดว่ารัสเซียกำลังเล่นเกมทหารเพียงอย่างเดียว คนนั้นกำลังมองผิดกระดาน เพราะเกมจริงกำลังเล่นอยู่ในเงามืด ระหว่างธนาคาร บริษัท อสังหาริมทรัพย์ และโครงสร้างพื้นฐาน เมื่อยุโรปและสหรัฐอเมริกา กลายเป็นกำแพงสูง รัสเซียจึงต้องหาช่องทางใหม่ และเอเชียไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือทางรอด ตลาดใหญ่ ผู้บริโภคจำนวนมหาศาล และประเทศที่ยังไม่ปิดประตูใส่ใครทั้งหมด ในเกมนี้ รัสเซียไม่ได้มองหาเพื่อน แต่กำลังมองหาปอดสำรอง เพื่อยืดชีวิตของระบบเศรษฐกิจตัวเองออกไปให้นานที่สุด และจากจุดนี้เองคำถามสำคัญก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆว่า ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไหนคือท่อหายใจที่เหมาะสมที่สุด ถ้าเอเชียคือเครื่องยนต์ใหม่ของโลก เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือหัวใจของเครื่องยนต์นั้น ภูมิภาคนี้ไม่ได้มีแค่ประชากรจำนวนมาก แต่ยังเป็นจุดตัดของเส้นทางการค้า พลังงาน และโลจิสติกส์ที่สำคัญที่สุดในศตวรรษนี้สำหรับรัสเซีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่พื้นที่ห่างไกล แต่คือประตูบานใหญ่ ที่จะพาเขากลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโลก โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร ตลาดผู้บริโภคที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมต่อทะเลและแผ่นดิน ระบบท่าเรือที่สามารถกระจายสินค้าไปได้ ทั้งจีน อินเดีย และตะวันออกกลาง ทั้งหมดนี้ทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ใครก็ตามที่ถูกตัดขาดจากตะวันตก ต้องการเข้ามายืนให้ได้ รัสเซียเองก็ไม่ต่างกัน เมื่อเส้นทางเดิมถูกปิด เส้นทางใหม่จึงต้องถูกเปิด และเส้นทางนี้ไม่จำเป็นต้องดัง ไม่จำเป็นต้องประกาศ แต่ต้องใช้ได้จริง อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องของสกุลเงิน โลกกำลังค่อยๆ ขยับออกจากการผูกขาดของดอลลาร์สหรัฐ การค้าระหว่างประเทศ เริ่มทดลองใช้สกุลเงินทางเลือก ระบบชำระเงินใหม่ และข้อตกลงทวิภาคีที่ไม่ต้องผ่านศูนย์กลางเดิม เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือสนามทดลองชั้นดี เพราะหลายประเทศยังเปิดพื้นที่ให้ความยืดหยุ่นทางการเงิน และยังไม่ผูกมัดตัวเองกับขั้วใดขั้วหนึ่งจนเกินไป ในสายตาของรัสเซีย ภูมิภาคนี้จึงไม่ใช่แค่ตลาด แต่คือสะพานเป็นจุดพัก เป็นที่ตั้งหลักใหม่ในเกมยาวของการเอาชีวิตรอดทางเศรษฐกิจ ใครที่สามารถเชื่อมรัสเซียเข้ากับเอเชียได้อย่างแนบเนียน ประเทศนั้นจะมีมูลค่าทางยุทธศาสตร์ทันที ไม่ต้องมีฐานทัพ ไม่ต้องมีเรือรบ แค่มีระบบที่ไม่ปิดประตูก็เพียงพอแล้ว และจากภาพใหญ่นี้เองคำถามถัดไปจึงยิ่งชัดเจนขึ้นว่า ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำไมรัสเซียถึงเลือกมองข้ามบางประเทศ แต่กลับจับตามองประเทศไทยเป็นพิเศษ หลายคนอาจคิดว่า หากพูดถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับรัสเซียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชื่อแรกที่ควรผุดขึ้นมาในหัวคือ campuchia ทั้งการฝึกทหาร ความร่วมมือด้านความมั่นคง และภาพมิตรภาพที่ถูกสื่อสารออกมาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ในเกมของมหาอำนาจ ความสนิทสนมไม่ได้แปลว่า มีคุณค่าทางยุทธศาสตร์เสมอไป และบางครั้ง ความสนิทที่มากเกินไป กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ถูกมองข้าม ปัญหาของกัมพูชาไม่ใช่การมีเพื่อน แต่คือการมีเพื่อนเพียงคนเดียว และเลือกแสดงออกอย่างชัดเจนเกินไปว่าอยู่ข้างใคร เมื่อประเทศใดประเทศหนึ่ง ผูกตัวเองเข้ากับขั้วอำนาจเดียวจนแน่นหนา ประเทศนั้นจะสูญเสียอำนาจต่อรองทันที ในสายตามหาอำนาจ คุณจะไม่ใช่ตัวแปร แต่จะกลายเป็นของตายที่คาดเดาได้ ไม่มีความจำเป็นต้องลงทุนเพิ่ม ไม่มีพื้นที่ให้ต่อรอง และที่สำคัญที่สุด คือเสี่ยงที่จะเดินทับรอยเท้าของอีกขั้วอำนาจ โดยไม่รู้ตัวสำหรับรัสเซีย การขยับเข้าไปในกัมพูชาอย่างจริงจัง ในเวลานี้เท่ากับการเดินเข้าไปในพื้นที่ที่จีนมีอิทธิพลสูงอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่เกมที่คุ้มค่า เพราะแทนที่จะได้พื้นที่ใหม่ กลับต้องเผชิญแรงเสียดทานโดยไม่จำเป็น รัสเซียไม่ต้องการชนกับจีนในสนาม ที่จีนคุมเกมอยู่เต็มมือ สิ่งที่รัสเซียต้องการคือพื้นที่ที่ยังมีช่องว่าง มีความยืดหยุ่น และสามารถเคลื่อนไหวได้ โดยไม่กระทบสมดุลเดิมมากเกินไป ตรงกันข้ามกับกัมพูชา ประเทศไทยกลับอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่าง เราไม่ได้ผูกตัวเองกับขั้วใดขั้วหนึ่งแบบสุดโต่ง แม้จะถูกวิจารณ์ว่าแทงกักลู่ตามลม หรือเป็นนกสองหัว แต่ในสายตามหาอำนาจ นี่ไม่ใช่คำด่า แต่มันคือคุณสมบัติ ประเทศที่ยังไม่เป็นของใคร คือประเทศที่ยังมีค่าให้แย่งชิง และในยามวิกฤตแบบนี้ รัสเซียไม่ได้มองหาเพื่อนที่เชื่อฟัง แต่มองหา partner ที่มีพื้นที่ให้หายใจ และประเทศไทยคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในสมการนี้ หลายคนอาจคิดว่า หากพูดถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับรัสเซียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชื่อแรกที่ควรผุดขึ้นมาในหัวคือ campuchia ทั้งการฝึกทหาร ความร่วมมือด้านความมั่นคง และภาพมิตรภาพที่ถูกสื่อสารออกมาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ในเกมของมหาอำนาจ ความสนิทสนมไม่ได้แปลว่ามีคุณค่าทางยุทธศาสตร์เสมอไป และบางครั้ง ความสนิทที่มากเกินไปกลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ถูกมองข้าม ปัญหาของกัมพูชาไม่ใช่การมีเพื่อน แต่คือการมีเพื่อนเพียงคนเดียว และเลือกแสดงออกอย่างชัดเจนเกินไปว่าอยู่ข้างใคร เมื่อประเทศใดประเทศหนึ่ง ผูกตัวเองเข้ากับขั้วอำนาจเดียว จนแน่นหนา ประเทศนั้นจะสูญเสียอำนาจต่อรองทันที ในสายตามหาอำนาจ คุณจะไม่ใช่ตัวแปร แต่จะกลายเป็นของตายที่คาดเดาได้ ไม่มีความจำเป็นต้องลงทุนเพิ่ม ไม่มีพื้นที่ให้ต่อรอง และที่สำคัญที่สุด คือเสี่ยงที่จะเดินทับรอยเท้าของอีกขั้วอำนาจ โดยไม่รู้ตัวสำหรับรัสเซีย การขยับเข้าไปใน campuchia อย่างจริงจังในเวลานี้ เท่ากับการเดินเข้าไปในพื้นที่ที่จีนมีอิทธิพลสูงอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่เกมที่คุ้มค่า เพราะแทนที่จะได้พื้นที่ใหม่ กลับต้องเผชิญแรงเสียดทานโดยไม่จำเป็น รัสเซียไม่ต้องการชนกับจีนในสนาม ที่จีนคุมเกมอยู่เต็มมือ สิ่งที่รัสเซียต้องการคือพื้นที่ที่ยังมีช่องว่าง มีความยืดหยุ่น และสามารถเคลื่อนไหวได้ โดยไม่กระทบสมดุลเดิมมากเกินไป ตรงกันข้ามกับ campuchia ประเทศไทยกลับอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่าง เราไม่ได้ผูกตัวเองกับขั้วใดขั้วหนึ่งแบบสุดโต่ง แม้จะถูกวิจารณ์ว่าแทงกัก ลู่ตามลม หรือเป็นนกสองหัว แต่ในสายตามหาอำนาจ นี่ไม่ใช่คำด่า แต่มันคือคุณสมบัติ ประเทศที่ยังไม่เป็นของใคร คือประเทศที่ยังมีค่าให้แย่งชิง และในยามวิกฤตแบบนี้ รัสเซียไม่ได้มองหาเพื่อนที่เชื่อฟัง แต่มองหา partner ที่มีพื้นที่ให้หายใจ และประเทศไทยคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในสมการนี้ ถ้าจะอธิบายว่าทำไมประเทศไทยถึงกลายเป็นจุดหมายสำคัญในสายตารัสเซีย คำตอบสั้นที่สุดคือ ประเทศไทย พร้อมในแบบที่ไม่ต้องพูดออกมา เรามีระบบการเงินที่ยืดหยุ่น พอจะรองรับเงินจากหลายทิศทาง มีโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมต่อทั้งบก น้ำ และอากาศ และที่สำคัญที่สุด เราไม่ได้ปิดประตูใส่ใครตั้งแต่แรก ความพร้อมแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลสะสมจากการวางตัวทางการเมือง และเศรษฐกิจมายาวนาน ในสายตาของรัสเซีย ประเทศไทยไม่ได้ถูกมองว่าเป็นฐานทัพ หรือแนวหน้าทางการทหาร แต่ถูกมองว่าเป็นโหนดทางเศรษฐกิจ จุดเชื่อมที่สามารถรับและส่งต่อสินค้า พลังงาน เงินทุน และกิจกรรมทางธุรกิจไปยังตลาดเอเชียได้อย่างแนบเนียน โดยไม่ต้องผ่านเส้นทางเดิมที่ถูกควบคุมโดยตะวันตก นี่คือคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่เสียงปืน แต่คือระบบที่ยังทำงานได้ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความหลากหลายของโครงสร้างเศรษฐกิจไทย เราไม่ได้พึ่งพาอุตสาหกรรมเดียว ไม่ได้ผูกกับตลาดเดียว และไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินจากประเทศใดประเทศหนึ่งจนเกินไป ความหลากหลายนี้ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นพื้นที่กันชนทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic buffer ที่มหาอำนาจสามารถเข้ามาวางหมากได้ โดยไม่ทำให้กระดานเอียงทันทีสำหรับรัสเซีย นี่คือพื้นที่ที่สามารถทดลอง ปรับตัว และยืดอายุทางเศรษฐกิจได้ในระยะยาว ที่สำคัญ รัสเซียไม่ได้มองไทยในฐานะลูกน้องที่ต้องสั่งการ แต่เป็น partner ที่มีศักยภาพจะช่วยเชื่อมโลกหลายใบเข้าด้วยกัน โลกที่กำลังแตกออกเป็นหลายขั้ว ต้องการประเทศที่สามารถยืนอยู่ตรงรอยต่อได้อย่างมั่นคง และประเทศไทยคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ยังรักษาสมดุลนั้นไว้ได้ เมื่อประตูฝั่งยุโรปปิดตาย และเส้นทางเดิมเต็มไปด้วยกับดัก ไทยจึงกลายเป็นท่อหายใจที่ทั้งสวยงาม ใช้งานได้จริง และไม่ส่งเสียงดังเกินไป และจากจุดนี้เอง เราจึงต้องเริ่มตั้งคำถามต่อไปว่า การเคลื่อนไหวเหล่านี้ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ในชีวิตจริงของเราบ้าง ถ้าคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่ทฤษฎี ลองหันไปมองภาพที่เกิดขึ้นจริงรอบตัวเราดูครับ เพราะหลักฐานไม่ได้ซ่อนอยู่ในเอกสารลับ หรือรายงานข่าวต่างประเทศ แต่มันอยู่ตรงหน้าเราในชีวิตประจำวัน ลองไปดูที่ภูเก็ตหรือสมุยในตอนนี้ สิ่งที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวที่มานอนอาบแดด ไม่กี่สัปดาห์แล้วกลับประเทศ แต่คือคนที่มาพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ แผนระยะยาว และเงินก้อนโต ตัวเลขการโอนกรรมสิทธิ์คอนโดมิเนียม การเช่าระยะยาว การจดทะเบียนบริษัทใหม่ และกิจกรรมทางธุรกิจที่เชื่อมโยงกับชาวต่างชาติบางกลุ่มกำลังสะท้อนภาพเดียวกัน นี่ไม่ใช่การท่องเที่ยว แต่มันคือการย้ายฐานอย่างเงียบๆ เงินจำนวนมหาศาลที่ไหลเข้ามา ไม่ได้มาเพื่อใช้จ่ายระยะสั้น แต่มาเพื่อหาที่พักพิง หาที่ปลอดภัยจากระบบที่กำลังปิดประตูใส่พวกเขา ประเทศไทยในเวลานี้กำลังถูกใช้เป็น safe haven หรือหลุมหลบภัยทางเศรษฐกิจ พื้นที่ที่เงินสามารถพักอยู่ได้ โดยไม่ถูกแช่แข็ง ไม่ถูกตั้งคำถามมากเกินไป และยังสามารถต่อยอดไปสู่กิจกรรมทางธุรกิจอื่น ๆ ได้ นี่คือคุณค่าที่ประเทศตะวันตกพยายามปิด แต่ประเทศไทยยังเปิดอยู่โดยธรรมชาติของระบบเราเอง แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผิดกฎหมายทั้งหมด และไม่ได้หมายความว่าใครกำลังทำสิ่งเลวร้าย แต่ปัญหาอยู่ที่ขนาดและทิศทาง เมื่อเงินจากประเทศที่กำลังถูกคว่ำบาตรไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ มันย่อมดึงดูดสายตาของมหาอำนาจอื่น โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความเสี่ยงที่หลายคนมองไม่เห็น เพราะในเกมของโลก เงินทุกก้อนมีที่มา และทุกที่มา ล้วนมีผลทางการเมืองตามมาเสมอ ทุกการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจ ย่อมไม่เคยหลุดสายตาของอีกฝ่าย และแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้ตาบอด สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยวันนี้ อาจยังไม่ดังพอจะขึ้นพาดหัวข่าว แต่ดังพอจะอยู่ในรายงานลับและโต๊ะประชุมระดับสูง เมื่อเงินจากประเทศที่ถูกคว่ำบาตรเริ่มใช้ไทยเป็นจุดพัก จุดผ่าน และจุดตั้งหลักคำถามในสายตาสหรัฐจะไม่ใช่ว่าไทยตั้งใจหรือไม่ แต่คือไทยปล่อยให้เกิดมากแค่ไหน อาวุธที่น่ากลัวที่สุดของสหรัฐ ในเกมนี้ไม่ใช่เรือรบหรือเครื่องบิน แต่คือสิ่งที่เรียกว่า secondary sanction หรือมาตรการคว่ำบาตรทางอ้อม มันคือการลงโทษประเทศ บริษัท หรือสถาบันการเงินที่ไม่ได้ถูกคว่ำบาตรโดยตรง แต่ถูกมองว่าเอื้อประโยชน์ หรือช่วยให้ประเทศเป้าหมาย หลบเลี่ยงมาตรการหลักได้ ผลลัพธ์ของมันรุนแรงและเงียบ ธนาคารอาจถูกตัดออกจากระบบการเงินโลก บริษัทอาจทำธุรกรรมข้ามชาติไม่ได้ นักลงทุนอาจถอนตัวโดยไม่ต้องมีคำอธิบายใด ๆสำหรับประเทศไทย นี่คือดาบสองคมที่อันตรายอย่างยิ่ง ด้านหนึ่ง เงินที่ไหลเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างกิจกรรมทางธุรกิจ และเพิ่มสภาพคล่อง แต่อีกด้านหนึ่ง มันกำลังเพิ่มความเสี่ยงเชิงระบบ โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว หากวันหนึ่งสหรัฐ เริ่มรู้สึกว่าไทยกำลัง ล้ำเส้น หรือกลายเป็นท่อหายใจที่สำคัญเกินไปสำหรับรัสเซีย การตอบโต้จะไม่มาในรูปแบบเสียงดัง แต่มาในรูปแบบที่ทำให้ธุรกิจไทยหายใจไม่ออกแทน นี่คือจุดที่คำว่าเป็นกลาง เริ่มมีต้นทุน การเดินบนเส้นกลางไม่ได้แปลว่าปลอดภัยเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อเส้นนั้นถูกจับตามองจากทุกทิศทาง และจากตรงนี้เองความตึงเครียดของเกมจะยิ่งทวีขึ้น เพราะคำถามต่อไปไม่ใช่แค่ว่าใครเข้ามาในไทย แต่คือไทยจะรับมือกับสายตาของมหาอำนาจอย่างไร โดยไม่ทำให้ตัวเองกลายเป็นเป้า ถ้ามองแผนที่โลกในวินาทีนี้ จะเห็นชัดว่าประเทศไทยกำลังยืนอยู่ตรงจุดตัดของแรงกดดันจากทุกทิศ จีนคุมทิศเหนือและเส้นทางบก สหรัฐอเมริกา คุมทะเลและระบบการเงินโลก ส่วนรัสเซียกำลังแทรกซึมผ่านช่องทางเศรษฐกิจอย่างเงียบๆ ในสถานการณ์แบบนี้ ประเทศที่อยู่ตรงกลางไม่ได้ได้เปรียบเสมอไป แต่มันคือประเทศที่เสี่ยงที่สุด เพราะทุกก้าวที่ขยับย่อมส่งแรงสะเทือนไปถึงใครบางคน ประเทศไทยในวันนี้จึงกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่บางเฉียบที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ด้านหนึ่ง เราอาจกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ หรือ Economic Hub ที่เชื่อมโลกหลายเข้าเข้าด้วยกัน สร้างโอกาสมหาศาลจากความขัดแย้งของผู้อื่น แต่อีกด้านหนึ่ง หากพลาดเพียงก้าวเดียว เราอาจถูกดึงให้กลายเป็นสนามรบ หรือ Battlefield ของสงครามตัวแทน โดยไม่ต้องมีทหารต่างชาติยกพลขึ้นบกแม้แต่คนเดียว ประวัติศาสตร์โลกมีตัวอย่างให้เห็นชัด ประเทศที่พังยับเยินจำนวนมาก ไม่ได้พังเพราะไม่มีเพื่อน แต่พังเพราะเลือกเพื่อนผิดเวลา และประเมินสถานการณ์ต่ำเกินไป ยูเครนคือภาพสะท้อนที่โหดร้ายที่สุด เมื่อพื้นที่กันชนกลายเป็นแนวปะทะในชั่วข้ามคืนสำหรับประเทศไทย บทเรียนนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือคำเตือนที่ดังชัดขึ้นทุกวันคำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าเราจะเลือกใคร แต่คือเราจะรักษาสมดุลนี้ได้นานแค่ไหน และจะทำอย่างไรไม่ให้ความเป็นศูนย์กลาง กลายเป็นกับดักที่ดึงประเทศทั้งประเทศ ลงไปพร้อมกับความขัดแย้งของมหาอำนาจ เพราะบนเส้นด้ายนี้ ไม่มีพื้นที่สำหรับความประมาท และทุกการตัดสินใจ มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ เมื่อเกมเดินมาถึงจุดนี้คำถามที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ รัสเซียต้องการอะไร หรือสหรัฐอเมริกาจะทำอย่างไร แต่คือผู้นำของประเทศไทย เก๋าเกมพอหรือไม่ ที่จะเต้นรำอยู่ท่ามกลางฝูงยักษ์เหล่านี้ โดยไม่โดนเหยียบเท้า เพราะในโลกความเป็นจริง ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของผู้นำสามารถกลายเป็นต้นทุนมหาศาลของทั้งประเทศได้ ในพริบตา เงินทุนที่ไหลเข้ามาอาจดูหอมหวาน ช่วยพยุงเศรษฐกิจในยามยาก สร้างภาพการเติบโต และเติมสภาพคล่องให้ระบบ แต่ในอีกมุมหนึ่ง เงินทุกก้อนที่มาพร้อมกับธงของมหาอำนาจ ย่อมพกพาความคาดหวัง และแรงกดดันมาด้วยเสมอ คำถามคือ เราจะรับเงินนั้นโดยไม่รับภาระทางการเมืองได้จริงหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้ว เรากำลังปล่อยให้ตัวเองถูกดึงเข้าไปในเกมที่เราไม่ได้เป็นคนตั้งกติกา สำหรับประชาชนนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่หลายคนคิด เพราะผลลัพธ์ของเกมนี้จะสะท้อนกลับมาในรูปของค่าเงิน การลงทุน การจ้างงาน และเงินในกระเป๋าของทุกคน การตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ในวันนี้ คืออนาคตของประเทศในวันข้างหน้า และความนิ่งเงียบของสังคม อาจกลายเป็นความยินยอมโดยไม่รู้ตัว ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่ามหาอำนาจใดจะยื่นมือเข้ามา สิ่งเดียวที่จะปกป้องประเทศไทยได้จริง ไม่ใช่คำสัญญาจากต่างชาติ แต่คือสติของคนในชาติ หากเรารู้ทันเกม รู้เท่าทันผลประโยชน์ และไม่หลงไปกับภาพลวงตาของความมั่งคั่งระยะสั้น ประเทศไทยอาจไม่ใช่หญ้าแพรกที่ถูกช้างสารเหยียบย่ำ แต่จะเป็นควานช้างที่คุมทิศทางของเกมนี้ได้ด้วยตัวเอง ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากชวนทุกคนลองคิดตามกันจริง ๆ ครับ ว่าในเกมใหญ่ระดับโลกแบบนี้ ประเทศไทยควรเดินต่ออย่างไรดี เราควรเลือกแทงกั๊กเลือกข้างให้ชัดเจนไปเลย เพื่อความชัดเจนและความสบายใจในระยะสั้น หรือเราควรนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว เดินเกมสมดุลแบบนี้ต่อไป แม้จะเสี่ยง แต่ก็เปิดโอกาสให้ประเทศได้มากกว่า คุณคิดว่าแบบไหนคือทางรอดของไทยในระยะยาว พิมพ์ A หรือ B ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผมอยากอ่านมุมมองของทุกคนจริง ๆ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมองเกมการเมืองโลกต่างออกไป หรือช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมเรื่องไกลตัวแบบนี้ ถึงเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของเราทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนไทยได้คิดไปพร้อมๆกัน และถ้าไม่อยากพลาดเบื้องลึกของเกมอำนาจ เกมเศรษฐกิจ และเรื่องที่หลายช่องไม่กล้าเล่า กด subscribe ช่อง Everything Gets Better และเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ